เมตาเวิร์สครับพี่น้องครับนะโลกเสมือนจริง ครับผมครับสวัสดีพี่น้องชาวคริปโตเนียน ที่รักทุกท่านเช้าเช้านะครับ เดินออกกำลังกายรอบภูตะลึงคาเฟ่ นะเห็นจุดไหนที่มัน ไม่งามตาก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะ ครับตอนนี้กำลังทำ เขื่อนครับทำเขื่อนกั้นน้ำ คาดว่าปีนี้น่าจะ ฝนจะกระหน่ำหนักเพราะว่ามันมันร้อนอย่างเงี้ยครับนะมันจะมาอย่างแรงเลยต้องป้องกันไว้ก่อนครับนะครับ ครับพี่น้องครับหลายครั้งที่เราได้รับข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ ตลาดคริปโตนะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ ถูกจังหวะจริงๆเลยครับนะจะเห็นได้ว่าต่างประเทศกำลัง ประสบปัญหากัน ทุกหย่อมย่าเลยทีเดียวครับในเรื่องของ เศรษฐกิจที่มันผันผวนนะครับนะค่าเงินค่าทองก็ห่างกัน นะส่งผลให้ความเชื่อมั่นในระบบ ต่างๆภาคเศรษฐกิจตอนนี้ก็หันมาค้าหรือเก็งกำไรทางเหรียญคริปโตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่เข้ามาถือบิตคอยน์เนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นกลุ่มทุนใหญ่ๆนะครับนะไหลเข้ามา จับจองพื้นที่บิตคอยน์กัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ พวกเรากำลังสร้างสกุลเงินตัวเองนะครับชื่อว่าสกุลเงินULTRONนะครับ นะก็ช่วยกันสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบประเทศนะครับตอนนี้ ช่วงสร้างอาจจะช้าหน่อยพี่น้องครับนะอาจจะช้าหน่อยกว่าจะจับ ทุกทางให้มันมารวมตัวกันได้นี่ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปบางจังหวะก็ ใช้ความรวดเร็วบางจังหวะก็ต้องช้าบ้างนะครับ นะเพราะว่าเพื่อให้มันสอดคล้องกันทั้งโลกเราไม่ได้ทำคนเดียวครับ เราทำกันทั้งโลกนะ อ่าอย่างหลายๆครั้งที่เรา เล่นไลน์กันอยู่เนี่ยครับช่วงแรกก็เห็นว่าให้เล่นฟรีครับนะ ก็พากันเล่นไปเล่นมาส่งสติกเกอร์สวยๆไปสุดท้ายสติกเกอร์หมดอายุอยากจะได้สติกเกอร์ดีๆเป็นไงครับพี่น้องเราก็ต้องยอมซื้อครับนะ เนี่ยครับมันก็จะเป็นผลคล้ายๆกันครับนะครับ นะอ่าอยากจะได้สติกเกอร์ดีๆเขาทำออกมาสวยๆเราอยากได้เพื่อให้ส่งอวดเพื่อน เราก็ต้องยอมซื้อนะซื้อแล้วก็มีวันหมดอายุด้วยไม่ได้ซื้อขาดด้วยนะ เนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับในโลกอนาคตต่อไปเนี่ย ธุรกิจทุกธุรกิจนะครับก็จะหันมาทางแพลตฟอร์มทาง ระบบ อินเทอร์เน็ตที่มันสามารถพัฒนาต่อเป็นตรงโน้นตรงนี้ได้นะครับนะ โดยเฉพาะมันเป็นยุคของเว็บหนึ่งเว็บสองเว็บสามนะครับหลายท่าน อย่าไปหลงประเด็นเรื่องเว็บต่างๆนะครับมันมี ให้เราพอจะรู้เรื่องอยู่ไอ้เรื่องเว็บนี่นะครับ หลายคนถามว่าไอ้เว็บหนึ่งคืออะไรเว็บสองคืออะไรเนี่ย นะนี่ก็อยากจะบอกว่า ยุคเว็บหนึ่งนะครับเป็นเป็นยุคที่ผู้ใช้งานเป็นแค่คนคนเสพครับ อ่าคือคนทำคอนเทนต์ออกมาเราเป็นผู้เสพนะผู้ที่ ให้บริการสร้างและกำอ่าและก็ทำเงินจากคอนเทนต์เนี่ย ก็จะมีพวก Yahoo พวก Google เนี่ยแหละสมัยนั้นน้องอุเทนเข้ามาตอน Google กำลังเกิดใหม่พอดีครับนะก็เอาเอาเอนไซม์เจนีฟูดไปแปะไว้ใน Google ใครพิมพ์คำว่า Google น้องอุเทนต้องเสียหนึ่งบาทสองบาทสามบาท หรือตอนหลังนี่มันปรับราคาขึ้นก็เสียตาม อ่าแม้แต่ว่าไม่ซื้อก็เสียนะ เพียงพิมพ์คำว่าเจนีฟูดเอนไซม์เนี่ย นะครับ อ่าอ่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะไปหา ของก็พิมพ์เข้าไปครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผู้ใช้งานนะครับอ่า อย่างพวกคนเข้าไปดูก็เป็นแค่ผู้เสพนะ แต่เจ้าของก็คือเป็น ผู้ที่ได้ตังค์นั่นเองครับเขาเรียกว่าเว็บหนึ่งในช่วงนั้นครับ มี Yahoo มี Google มี อี เอ็กซ์ นะครับเนี่ยนะครับนะ ส่วนพอมาถึงยุคที่สองครับนะ เป็นเว็บสองครับนะครับ เว็บสองนี้จะพัฒนาขึ้นมานะครับ ผู้ใช้งานกลายเป็นคนผลิตคอนเทนต์แล้ว นะครับ จะเห็นได้ว่าเราทำเงินบ้างได้บางส่วนนะ ขณะที่เราทำเงินได้บางส่วนเนี่ย บางครั้งเนี่ย กำลังทำเงินอยู่ดีๆนี่เห็นไหมครับ เขาบังเราหรือว่าเขาปิดกั้นเรา นะเพราะว่าผู้ให้บริการยังมีสิทธิ์ควบคุมคอนเทนต์เราอยู่ ยกตัวอย่างอะไรบ้างครับ Facebook YouTube Twitter อย่างเงี้ยครับนะอันนี้ให้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นยุคเว็บสองซึ่งพวกเรากำลังอยู่ในช่วงนี้แหละครับ มันกำลังจะเหนื่อยๆล้าๆแล้วไอ้เว็บ เว็บสองเนี่ยครับนะ ฉะนั้น พอนี้เรากำลังอยู่ยุคใหม่ล่าสุดเลยเป็นเว็บสามครับพี่น้องครับ เว็บสามนี่ มันจะมีความเด่นชัดมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนแล้วนะบล็อกเชน เอ ไอ นะครับ ผู้ใช้งานทำได้ทั้งผลิตนะทำเงินด้วย แล้วก็มีสิทธิ์ควบคุมคอนเทนต์อย่างสมบูรณ์แบบด้วยนะทำงานระบบบล็อกเชนควบคู่กับเทคโนโลยี เอ ไอ นั่นเองครับนะครับ ยุคที่เรากำลังก้าวเข้ามาเป็นยุคนี้แหละครับ ยุคบล็อกเชนบล็อกเชนเปลี่ยนโลกครับนะบล็อกเชนมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ที่อึมครึมอยู่ทำให้โปร่งใสครับนะแล้วก็ตรวจสอบได้แก้ไขไม่ได้นั่นเองครับนะครับ หลายท่านอยากจะรู้เรื่องราวลึกๆก็ลองพิมพ์เข้าไปที่ Google นั่นแหละครับว่าไปถามว่าบล็อกเชนคืออะไรทำหน้าที่อะไรบ้างเราไปศึกษาเอานะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นมาถึงยุคนี้ครับเป็นยุคสร้าง เรากำลังสร้างอะไรครับ อ่าสร้างเงินสกุลดิจิตอลนะเป็นของภาคประชาชนเรามาอยู่ที่ยุคสามแล้วนะ เอาง่ายๆว่าทองคำเป็นของพระเจ้าธนบัตรเป็นของรัฐบาลคริปโตเคอเรนซีเป็นของประชาชนครับ วันนี้เรากำลังร่วมกับร้อยสิบประเทศ สร้างสกุลเงินชื่อ ULTRON ขึ้นมาพวกเราจะช่วยกันกำหนดทิศทางนะครับนะเราอยากได้ราคาเท่าไหร่แบบไหนอย่างไรเนี่ย อ่าก็จะเป็นผู้ช่วยกำหนดนะครับโครงสร้างนี้โครงสร้างนี้ได้กำเนิดเกิดขึ้นที่มหานครดูไบเมื่อ วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เองครับนะ กำเนิดเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับ ภาคการเงินทั้งโลกนี่แหละครับนะแล้วก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับ ระบบที่ ใช้กันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนเดิมๆนะครับ ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อไป ได้แบบ รวดเร็วทันใจนะครับนะ ก็จะมีระบบใหม่ๆขึ้นมาพัฒนาแซงขึ้นมาครับนะ มีโอกาสทำ transaction ได้เยอะๆนะมีการ ไม่ต้องต่อ แถวรอนะครับนะซื้อได้ทันทีทันใด นะครับทั่วโลกซื้อพร้อมๆกันเป็นแสนคนก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยครับนะนี่เรากำลังมาสู่ยุคนี้แล้วครับพี่น้องครับ ฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมั่นใจในเรื่องของศักยภาพของเหรียญ ULTRON นะครับนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พวกเรากำลังก่อร่างสร้างตัวนะครับนะใจเย็นๆนิดหนึ่งช่วยกันทำครับ ก็จะมีอยู่สองรูปแบบครับในการช่วยทำรูปแบบที่หนึ่งคือซื้อเหรียญเก็บอย่างเดียวไม่ยุ่งกับใครครับนะ อ่าฉันมีโอกาสเก็บเหรียญไปงานการอื่นก็ทำไปครับนะ อ่าเราจะไม่ตกอ่าเป็นเพื่อนสตีฟเราขอเป็นสตีฟเก็บเหรียญสี่ปีต่อมาสตีฟขายออกไป อ่าหนึ่งบิตคอยเท่ากับ อ่าเก้าร้อยดอลลาร์อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะไม่ต่างกันครับหนึ่ง ULTRON อาจจะเก้าร้อยดอลลาร์พันดอลลาร์ก็ได้ครับมันก็ จะไม่ต่างกันเราจะเป็นคนช่วยกำหนดเพราะว่าตลาดใหญ่ๆเนี่ยอยู่ในมือของภาคประชาชนมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะนอกนั้นกระจายออกไป อยู่กับผู้ ทำผู้สร้างนะครับแบ่งสรรปันส่วนให้มันเหมาะสมคุณลองไปดูนะมันเขาจะวางหมากไว้หมดเลยครับแต่ในตลาดแท้ๆเนี่ยตลาดซื้อขายใน Exchange ไม่ว่าจะเป็น Binance Coinbase หรือ Bitkub Satangpo ในอนาคตเนี่ย นะอ่า list ไปแล้วสองยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ อ่ารวมแล้วในตลาดเนี่ยจะคึกคักอยู่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับนะถล่มกันอยู่ในนั้นนะครับนะจะเทขายกระจาดยังไงก็เทขายกันอยู่ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับเพราะพวกเรายังไม่ร่วมไปเทขายด้วยภายในสี่ปีเนี่ยพวกเรายังไม่ไปร่วมนะครับอ่าเราจะไปร่วมอีกทีในราคาที่มันเหมาะสมแล้วอาจจะหนึ่งแสนบาทสองแสนบาทแล้วเราค่อยเข้าไปโหมโรงครับพี่น้องครับ อ่าตอนนั้นใครมีULTRON เท่าไหร่ รวยมากเท่านั้นครับนะครับเพราะมันเป็นช่วงโหมโรงนะครับอ่าโหมโรงเสร็จแล้วเราก็ลั่นกองรบเลยนะครับช่วยกัน ขายตอนนั้นราคาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องมีมีแต่คนต้องการเพราะว่ามันน่าจะดังไปไกลแล้วระบบต่างๆการทำงานระบบ decentralized app ก็เชื่อมกันไปทั้งระบบโลกนะครับนะโครงข่ายต่างๆมันเต็มไปด้วยผู้คนก็ต้องการจับจองเหรียญเพื่อที่จะจับจองพื้นที่นะครับ ฉะนั้นมันเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ ระบบนี้กำลังกำเนิดเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงเบื้องต้นเนี่ยครับมันอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งพี่น้องครับนะเราจะต้องช่วยกันนะครับเดินหน้าต่อในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เหรียญULTRONนะครับในประเทศไทยเพื่อให้มันเกิดเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ว่าเมืองหลวงแห่งULTRONก็คือกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยนั่นเองครับเจอกันที่ความสำเร็จเจอกันที่ความงดงามของเหรียญนะครับตอนที่มันขึ้นแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ